ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ เรามาดูข้อเท็จจริงที่น่าตกใจกันก่อนนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโลก แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าโศกนาฏกรรมเหล่านี้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต และในบรรดาการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ขั้นตอนที่ง่ายที่สุด ตรงไปตรงมาที่สุด และได้ผลดีที่สุด ก็อยู่ในมื้ออาหารทั้งสามมื้อของทุกคนนั่นเองครับ ทุกครั้งที่คุณทานอาหารก็เหมือนกับการลงคะแนนเสียง คุณสามารถลงคะแนนให้หลอดเลือดอุดตัน และโรคภัย หรือจะลงคะแนนให้หลอดเลือดโล่งสะอาดและสุขภาพดีก็ได้ ในวิดีโอวันนี้จากช่อง เคล็ดลับอายุยืน ผมจะมาบอกถึง เจ็ด สุดยอดอาหารที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ง่ายที่สุด ซึ่งควรทานให้น้อยลง อาหารเหล่านี้เปรียบเสมือน สารอุดตันหลอดเลือด ที่แทบทุกครัวเรือนกำลังทานกันอยู่ มันเหมือนกับปูนซีเมนต์ที่กำลังทำให้หลอดเลือดของทุกคนแข็งตัวและตีบแคบลง ในขณะเดียวกัน ผมก็จะมาเปิดเผย สิบ สุดยอดอาหารที่วงการโภชนาการยอมรับว่าเป็น นักทำความสะอาดหลอดเลือด การเพิ่มอาหารเหล่านี้เข้าไปในเมนูของคุณ ก็เท่ากับว่าคุณได้จ้างทีมผู้เชี่ยวชาญมาดูแล ท่อหลอดเลือดของคุณเลยทีเดียว ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีดูวิดีโอนี้ให้จบ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้อาหารสามมื้อในแต่ละวันที่แสนเรียบง่าย มาสร้างเกราะป้องกันสุขภาพที่แข็งแกร่งที่สุด ให้กับชีวิตครึ่งหลังของคุณ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณใส่ใจสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว โปรดคลิกปุ่มติดตามด้านล่าง และเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์อีกมากมายในอนาคต ที่นี่เราจะนำเสนอ แต่ความจริงด้านสุขภาพที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยบอกคุณอย่างตรงไปตรงมา ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน โปรดพิมพ์เลขหนึ่งในช่องความคิดเห็น นี่คือการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุด เพื่อให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป และยินดีต้อนรับทุกท่านร่วมแบ่งปันความคิดเห็น และประสบการณ์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มต้นการเดินทางสู่สุขภาพหลอดเลือดที่ดีกันเลย ก่อนจะพูดว่าควรกินอะไรดี เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่าอะไรที่ไม่ควรกินเยอะ เหมือนกับการทำความสะอาดบ้าน เราต้องเอาขยะทิ้งไปก่อน ถึงจะนำของที่สะอาดเข้ามาได้ เรามาเริ่มกันที่ เจ็ด สุดยอดอาหารที่ทำให้หลอดเลือดอุดตันได้ง่ายที่สุดกันก่อนครับ อย่างที่หนึ่ง เกลือ โซเดียม นี่คือนักอ่านหลอดเลือดอันดับหนึ่ง คนไทยจำนวนมากเวลาทำอาหารจะเน้น รสชาติ ซึ่งหัวใจของรสชาติส่วนใหญ่ มักจะเป็นรสเค็ม แต่เกลือเป็นดาบสองคมจริงๆครับ ตามคำแนะนำด้านโภชนาการสำหรับคนไทย แนะนำว่าเราแต่ละคนไม่ควรบริโภคเกลือเกิน ห้า กรัมต่อวัน ห้า กรัมมันแค่ไหนน่ะหรอครับ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาพูนๆเท่านั้นเอง แต่ในความเป็นจริงล่ะครับ พวกเราหลายคนทานเกลือเกินปริมาณที่กำหนดตั้งแต่ในมื้ออาหารเพียงมื้อเดียวแล้ว ผลกระทบโดยตรงที่สุดของการทานเกลือมากเกินไป คือความดันโลหิตสูงขึ้น คุณลองนึกภาพตามนะครับ หลอดเลือดก็เหมือนท่อน้ำ เกลือจะทำให้น้ำในท่อ หรือก็คือเลือดของเรามีปริมาณมากขึ้น ความดันก็จะสูงขึ้นตามธรรมชาติ เมื่ออยู่ในสภาวะความดันสูงเป็นเวลานาน ผนังหลอดเลือดจะถูกกระแทกอยู่ตลอดเวลา ทำให้เปราะบางและเสียหาย เมื่อเกิดรอยแผลขึ้นมา คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ซึ่งเป็นเหมือนขยะในเลือด ก็จะฉวยโอกาสเข้าไปสะสมตรงบริเวณแผล ก่อตัวเป็นคราบพลัก พลัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง นอกจากนี้เรายังต้องระวังเกลือแฝงในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ คุณคิดว่าแค่ปรุงอาหารเค็มน้อยลงก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม ผิดถนัดเลยครับ อย่างเครื่องปรุงที่เราใช้กันประจำ เช่น ซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำมันหอย เต้าเจี้ยว ผงชูรส รวมถึงอาหารแปรรูปต่างๆ เช่น แฮม ไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ ของหมักดอง อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือแม้กระทั่งในขนมปัง และคุกกี้บางชนิด ก็มีเกลือซ่อนอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเราไม่เพียงแต่ต้องลดเค็มในการปรุงอาหาร แต่ยังต้องหัดอ่านฉลากโภชนาการและลดการบริโภคอาหารแปรรูปด้วยครับ อย่างที่สอง เนื้อติดมัน หมูสามชั้นพะโล้ ขาหมู แค่นึกภาพก็น้ำลายสอแล้วใช่ไหมครับ ความหอมของเนื้อติดมันนั้นยากที่จะต้านทานจริงๆ แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้น กลับซ่อนภัยคุกคามร้ายแรงต่อหลอดเลือดเอาไว้ เนื้อติดมันมีไขมันสัตว์ในปริมาณสูง โดยเฉพาะไขมันอิ่มตัว การทานไขมันชนิดนี้มากเกินไปจะส่งผล โดยตรงทำให้ระดับไขมันในเลือด โดยเฉพาะคอเลสเตอรอล ชนิดไม่ดี Low Density Lipoprotein แอล ดี แอล พุ่งสูงขึ้น เจ้าคอเลสเตอรอลตัวร้ายนี้เปรียบเสมือนน้ำมันเหนียวเหี่ยวที่ชอบไปเกาะตามผนังหลอดเลือด เมื่อสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้หลอดเลือดอุดตันในที่สุด อย่างที่สาม เครื่องในสัตว์นี่คือระเบิดคอเลสเตอรอลดีๆนี่เอง หลายคนชอบทานเครื่องในสัตว์ เช่น ตับหมู ไตไส้พะโล้ เพราะมีความเชื่อว่ากินอะไรบำรุงอย่างนั้น นานๆครั้งทานเพื่อความอร่อยก็พอได้ครับ แต่ถ้าทานบ่อยๆ และทานในปริมาณมาก นั่นก็เท่ากับคุณกำลังสร้างปัญหาให้หลอดเลือดของคุณแล้ว เครื่องในสัตว์เป็นอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงมาก โดยปกติร่างกายต้องการคอเลสเตอรอล แต่เมื่อได้รับมากเกินไป ก็จะทำให้ระดับไขมันในเลือดสูงขึ้น และเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ดังนั้นสำหรับผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว ต้องควบคุมการทานเครื่องในสัตว์อย่างเข้มงวดเลยครับ อย่างที่สี่ ข้าวขาวและแป้งขัดสี ข้าวสวยขาวขาว ก๋วยเตี๋ยวเส้นขาว โจ๊ก ขนมปังขาว นี่คืออาหารหลักของคนไทยมาหลายยุคหลายสมัย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการทานธัญพืชที่ผ่านการขัดสีมากเกินไปก็ไม่ดีต่อหลอดเลือดเช่นกัน ปัญหาอยู่ที่ว่ามันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วเกินไป เมื่อทานเข้าไปจะถูกย่อยและดูดซึมอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นเหมือนรถไฟเหาะ การมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ไม่เพียงแต่จะทำลายเยื่อบุผนังหลอดเลือดโดยตรง ทำให้ผนังหลอดเลือดขรุขระและมีขยะมาเกาะติดได้ง่ายขึ้น แต่ยังรบกวนระบบเผาผลาญของร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคขาว และเบาหวาน ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นบ่อเกิดของโรคหลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าในอาหารหลักของเรา ปริมาณแป้งขัดสีไม่ควรเกินครึ่งหนึ่ง และควรแบ่งพื้นที่ให้กับข้าวกล้องและธัญพืชไม่ขัดสีบ้าง อย่างที่ ห้า เนื้อสัตว์แปรรูป แฮม เบคอน ไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูป เหล่านี้ทานสะดวกและรสชาติดี แต่เพื่อการถนอมอาหารและเพิ่มรสชาติ มักจะมีปริมาณเกลือและสารไนไตรเกินขนาด อันตรายของเกลือสูงเราได้พูดไปแล้ว ส่วนสารไนไตรนั้นก็เป็นสารที่ต้องควบคุมการบริโภคอย่างเข้มงวด ที่แย่ไปกว่านั้นคือ ในกระบวนการแปรรูป ไขมันในเนื้อสัตว์อาจถูกออกซิไดซ์มากเกินไป ทำให้เกิดปัจจัยที่ไม่ปลอดภัยหลายอย่าง การทานเป็นประจำในระยะยาว จะนำความเสี่ยงมหาศาลมาสู่สุขภาพของเรา อย่างที่ หก ไขมันอิ่มตัว นอกจากเนื้อติดมันแล้ว ยังมีน้ำมันบางชนิดที่เราควรทานให้น้อยลง นั่นคือน้ำมันที่แข็งตัวได้ง่ายในอุณหภูมิห้อง เช่นน้ำมันหมู น้ำมันวัว น้ำมันจากสัตว์ต่างๆ น้ำมันสัตว์เหล่านี้มีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวสูงเป็นพิเศษ ตามคำแนะนำด้านโภชนาการสำหรับคนไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้างอิงตามต้นฉบับ Chinese Residents Dietary Guidelines สองพันยี่สิบสอง แนะนำให้ควบคุมการบริโภคไขมันอิ่มตัวอย่างเข้มงวด เพราะมันจะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในเลือด และเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ชัดเจนของโรคหลอดเลือดหัวใจ อย่างที่ เจ็ด ไขมันทราน นี่คือไขมันที่เลวร้ายที่สุด ถ้าบอกว่าไขมันอิ่มตัวคือ ผู้ร้าย ไขมันทราน ก็คือ จอมวายร้าย ในหมู่ผู้ร้าย มันคือศัตรูที่หลอดเลือดของเราเกลียดชังที่สุด มันซ่อนอยู่ที่ไหนน่ะล่ะครับ ก็ซ่อนอยู่ในขนมขบเคี้ยว ที่ทำให้เราหยุดไม่ได้นั่นแหละครับ เช่น ขนมมอบกรอบต่างๆ คุกกี้ ช็อกโกแลตเคลือบ ครีมเทียมบนเค้ก เฟรนช์ฟรายใส่ไก่ทอด รวมถึงครีมเทียมในชานมไข่มุก และกาแฟสำเร็จรูป ทำไมถึงบอกว่ามันเลวร้ายที่สุด เพราะมันเป็นเหมือนคนตีสองหน้า ด้านหนึ่งมันจะไปเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี แอล ดี แอล ในร่างกายเรา และอีกด้านหนึ่งมันยังไปลดคอเลสเตอรอลชนิดดี High Density Lipoprotein เอช ดี แอล ในร่างกายเราด้วย เจ้าคอเลสเตอรอลชนิดดีนี้ เดิมทีมีหน้าที่ขนย้ายขยะที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดออกไปทิ้ง มันคือนักทำความสะอาดหลอดเลือดของเรา แต่ไขมันทรานส์กลับไปทำร้ายมันเสียเอง นี่ไม่เท่ากับซ้ำเติมให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกหรือดังนั้น สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย จึงได้ออกมาเตือนอยู่เสมอว่าการบริโภคไขมันทรานส์มากเกินไป จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจอย่างมหาศาล สรุปสั้นๆนะครับเพื่อนๆอาหาร เจ็ด อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ไม่ได้หมายความว่าห้ามแต่ต้องเลยแม้แต่คำเดียว นานๆ ครั้งทานเพื่อความสุขก็ไม่เป็นไรครับ สิ่งสำคัญอยู่ที่ปริมาณ และความถี่ต้องควบคุมให้ดี อย่าปล่อยให้ความสุขปาก เพียงชั่วครู่กลายเป็นภัยเงียบต่อสุขภาพในอนาคต จำไว้ว่าไม่ว่าจะทานอะไรก็ตาม ควรทานแค่ เจ็ดถึงแปด ส่วนก็พอ อย่าเพิ่มภาระให้กับกระเพาะอาหารและหลอดเลือดโดยไม่จำเป็น เอาล่ะครับ พูดถึง Blacklist กันไปแล้ว ตอนนี้เรามาดู Red List หรือรายชื่ออาหารที่แนะนำกันบ้าง อาหาร สิบ ชนิดต่อไปนี้เพียงแค่ทุกคนใส่ใจและจัดสรรในมื้ออาหารประจำวันอย่างเหมาะสม มันก็จะทำหน้าที่เหมือนหน่วยพิทักษ์สุขภาพ ช่วยดูแลให้หลอดเลือดของทุกคนแข็งแรงและโล่งสะอาดอยู่เสมอ เรามาดูกันเลยครับว่า สิบ สุดยอดอาหารปกป้องหลอดเลือดหัวใจมีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่ง เนื้อปลา มีคนบอกว่ากินปลาแล้วจะฉลาด จริงๆแล้วกินปลา ยังช่วยปกป้องหัวใจได้ด้วย โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึก เช่น แซลมอน ปลาซาบะ ปลาทูน่า เป็นต้น ในเนื้อปลาเหล่านี้อุดมไปด้วยกรดไข มันไม่อิ่มตัวที่เรียกว่า ดี เอ ห้า ซึ่งเป็นของล้ำค่ามาก มันไม่เพียงแต่เป็นสารอาหารสำคัญที่สมองต้องการ แต่ยังเป็นสารปกป้องหลอดเลือด มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระ งานวิจัยพบว่าการทานปลาสัปดาห์ละสองครั้งเป็นอย่างน้อย มีประโยชน์อย่างมากในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง และเพียงแค่ทานปลาแซลมอน หรือปลาซาบะประมาณ ห้าสิบ กรัม ประมาณครึ่งฝ่ามือ ก็เพียงพอต่อความต้องการดาเดห้าในหนึ่งวันแล้ว วิธีปรุงอาหารที่แนะนำคือการนึ่งหรือต้ม เพื่อรักษาสารอาหารอันล้ำค่าเหล่านี้ไว้ให้ได้มากที่สุด ควรหลีกเลี่ยงการทอดครับ อย่างที่สอง ธัญพืชไม่ขัดสี ก่อนหน้านี้เราพูดถึงข้อเสียของแป้งขัดสีไปแล้ว ดังนั้นพี่น้องของมันอย่างธัญพืชไม่ขัดสี ก็คือสิ่งที่เราควรนำขึ้นโต๊ะอาหารให้บ่อยขึ้น เช่น ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้อง ข้าวฟ่าง ข้าวโพด บักหวีด ถั่วแดง ถั่วเขียว เป็นต้น อาหารเหล่านี้อุดมไปด้วยใยอาหาร ซึ่งทำหน้าที่เหมือนแปรงขนาดเล็ก ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ และกำจัดไขมันส่วนเกินกับคอเลสเตอรอลออกไป ในขณะเดียวกัน อัตราการเปลี่ยนเป็นน้ำตาลก็ช้ากว่า ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากต่อการปกป้องเยื่อบุผนังหลอดเลือด ขอแนะนำว่าอย่างน้อยหนึ่งในสามของอาหารหลักในแต่ละวันควรเป็นธัญพืชไม่ขัดสีครับ อย่างที่สาม นมนมเป็นตัวช่วยเสริมแคลเซียมที่ดี แต่หลายคนกังวลว่านมสดเต็มไขมัน full fat จะไม่ดีต่อหลอดเลือด จริงๆ แล้วงานวิจัยล่าสุดพบว่า แม้นมสดเต็มไข มันจะมีไขมันอิ่มตัวอยู่บ้าง แต่มันก็ช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี เอช ดี แอล ในร่างกายได้เช่นกัน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แต่แน่นอนว่าหากคุณมีภาวะอ้วนหรือไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว หรือเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ การเลือกดื่มนมไขมันต่ำ หรือนมพร่องมันเนยจะปลอดภัยกว่า สำหรับคนสุขภาพดีทั่วไป การดื่มผลิตภัณฑ์นมวันละ สามร้อย ถึง ห้าร้อย มิลลิลิตร ไม่ว่าจะเป็นแบบเต็มไขมันหรือไขมันต่ำ ก็เป็นสิ่งที่แนะนำอย่างยิ่งครับ อย่างที่สี่ ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ของดีที่บรรพบุรุษเราส่งต่อกันมา ทั้งเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ ไม่เพียงแต่อร่อย แต่ยังเป็นสุดยอดอาหารปกป้องหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย ในถั่วเหลืองมีสารที่เรียกว่าไอโซฟลาโวน อิโซฟลาโวน ซึ่งเป็นไฟโตเอสโตรเจน ฮอร์โมนจากพืชที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่ง ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระในร่างกาย ลดความเสียหายของหลอดเลือด และยังช่วยเรื่องโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย แนะนำให้ทานถั่วเหลืองประมาณ ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน หรือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองในปริมาณที่เท่ากัน เช่น เต้าหู้ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม หรือน้ำเต้าหู้เข้มข้น หนึ่ง แก้ว ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ ในบรรดาผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง เต้าหู้แผ่น และฟองเต้าหู้จะมีปริมาณไอโซฟลาโวนค่อนข้างสูง อย่างที่ ห้า ผลไม้ ผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินซี ใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ โดยเฉพาะวิตามินซีที่ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่ยังช่วยรักษาความยืดหยุ่นของหลอดเลือด และป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย ผลไม้อย่างกีวี ส้ม ส้มโอเสต สตรอเบอรี่ ล้วนเป็นแหล่งวิตามินซีชั้นยอด จำไว้ว่าควรทานผลไม้สดวันละ สองร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ กรัม หรือประมาณแอปเปิลขนาดกลาง หนึ่ง ผลรวมกับส้ม หนึ่ง ผลครับ อย่างที่ หก ผัก การปกป้องหลอดเลือดหัวใจของผักนั้น ครอบคลุมทุกมิติ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียชี้ให้เห็นว่า ผักแต่ละชนิดมีสารออกฤทธิ์ที่แตกต่างกัน ทำให้กลไกการปกป้องหลอดเลือดหัวใจก็แตกต่างกันไปด้วย เช่น ผักตระกูลกระเทียม เช่นกระเทียม หอมใหญ่ ต้นหอม มีสารอย่างอะลิซิน ช่วยลดไขมันในเลือด และต้านการแข็งตัวของเลือด ผักตระกูลกะหล่ำครูซิเฟอรัส เช่น บรอกโคลี กะหล่ำปลี ผักกาดขาว หัวไชเท้า อุดมไปด้วยซัลฟอราเฟน มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระสูงมาก ผักใบเขียว เช่น ป่วยเล้ง ขึ้นฉ่าย กวางตุ้ง อุดมไปด้วยโฟเลต และโพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิต ผักสีเหลือง ส้ม แดง เช่น มะเขือเทศ แครอทฟักทอง อุดมไปด้วยไลโคปีน และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง พืชตระกูลถั่ว เช่น ถั่วลันเตา ถั่วแขก อุดมไปด้วยใยอาหารและโปรตีนจากพืช ดังนั้น เวลาทานผักอย่าเลือกทานแต่ชนิดเดียว ควรทานให้หลากหลายสีและหลากหลายประเภท โดยในแต่ละวันควรทานให้ได้ สามร้อย ถึง ห้าร้อย กรัม หรือประมาณครึ่งกิโลกรัมครับ อย่างที่ เจ็ด ถั่วเปลือกแข็งนัทส์ หลายคนกลัวถั่วเพราะคิดว่ามีไขมันสูง ใช่ครับ ปริมาณไขมันในถั่วไม่ได้ต่ำเลย แต่สิ่งสำคัญคือไขมันที่อยู่ในนั้นเป็นไขมันดี หรือกรดไขมันไม่อิ่มตัว การได้รับไขมันดีในปริมาณที่พอเหมาะไม่เพียง แต่จะไม่ทำให้ไขมันในเลือดสูงขึ้น แต่ยังช่วยให้ระบบเผาผลาญไขมันในร่างกายดีขึ้น และอาจช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้อีกด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการควบคุมภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ดังนั้น การทานถั่วเปลือกแข็งวันละหนึ่งกำมือเล็กๆประมาณ สิบ กรัม หรือเท่ากับวอลนัท สอง ถึง สาม เม็ด หรืออัลมอนด์ เจ็ด ถึง แปด เม็ด จะมีประโยชน์อย่างมากในการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ จำไว้นะครับว่าต้องทานแบบรสชาติดั้งเดิม ไม่ใช่แบบอบเกลือหรือเคลือบน้ำตาล อย่างที่ แปด กาแฟ สำหรับเพื่อนๆหลายคน กาแฟคือเพื่อนคู่ใจในการปลุกสมองให้ตื่นตัว การดื่มกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะก็มีประโยชน์ต่อหลอดเลือดหัวใจเช่นกัน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในจีนพบว่า สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน การดื่มกาแฟในช่วงเวลา แปดถึง สิบสอง น.มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ และโรคหลอดเลือดหัวใจ แต่แน่นอนว่าเราเน้นย้ำคำว่า ปริมาณที่พอเหมาะ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า ผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดี ไม่ควรได้รับคาเฟอีนเกิน สองร้อยสิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิลิกรัมต่อวัน หรือประมาณกาแฟ สามถึงห้า แก้วเล็ก แต่ถ้าคุณมีปัญหานอนไม่หลับ หรือมีกระเพาะอาหารที่บอบบาง ก็ควรดื่มด้วยความระมัดระวังครับ อย่างที่เก้าชางานวิจัยจำนวนมากยืนยัน ว่าการดื่มชาเป็นประจำมีประโยชน์ต่อร่างกายหลายประการ สามารถลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ รวมถึงโรคหลอดเลือดหัวใจได้ สารพลีฟีนอล ในใบชาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ช่วยปกป้องเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือด และป้องกันการสะสมของไขมัน ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาดำ หรือชาอู่หลง ก็มีประโยชน์ในแบบของตัวเอง ทุกคนสามารถเลือกดื่มได้ตามความชอบและสภาพร่างกาย แต่มีข้อควรจำหนึ่งอย่างคือ อย่าดื่มชาที่เข้มเกินไป โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เพราะอาจส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้ อย่างที่สิบพริก ข้อนี้อาจทำให้เพื่อนๆที่ชอบทานเผ็ดดีใจกันยกใหญ่ ใช่แล้วครับ การทานเผ็ดในระดับที่พอดีอาจมีประโยชน์ต่อหัวใจ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าสารออกฤทธิ์ในพริกที่เรียกว่าแคปไซซินแคปไซซิน มีศักยภาพในการปกป้องหัวใจ งานวิจัยชิ้นหนึ่งเปรียบเทียบและพบว่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ทานเผ็ดเลย หรือทานน้อยกว่าสัปดาห์ละครั้ง คนที่ทานพริก หกถึงเจ็ด วันต่อสัปดาห์มีอัตราการเสียชีวิตลดลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนว่าต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าร่างกายคุณไม่มีอาการไม่สบายหลังทาน เช่นปวดท้อง แสบร้อนกลางอกเป็นต้น หากคุณเป็นคนทานเผ็ดได้อยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขกับรสชาติร้อนแรงต่อไป แต่ถ้าทานไม่ได้ก็อย่าฝืนตัวเองเด็ดขาดนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้เราคุยกันไปเยอะมาก ตั้งแต่ Blacklist อาหาร เจ็ด ชนิดไปจนถึง Red List อาหาร สิบ ชนิด หัวใจสำคัญที่เราแบ่งปันทั้งหมดนี้ก็เพื่อการป้องกันและจัดการ โดยการใช้อาหารที่เหมาะสมมาชะลอกระบวนการเสื่อม และแข็งตัวของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของภาวะความดัน ไขมัน น้ำตาลสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง สุดท้ายนี้ผมขอสรุปหลักการสำคัญที่สุดไว้ให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ทันที หลังจากดูวิดีโอนี้จบครับ หนึ่ง ความหลากหลายของอาหารคือพื้นฐาน อย่าหลงเชื่อว่าอาหารชนิดใดชนิดหนึ่งดีที่สุด วันนี้ได้ยินคนบอกว่าหอมใหญ่ดี ก็กินแต่หอมใหญ่ พรุ่งนี้คนบอกว่าเห็ดหูหนูดี ก็กินแต่เห็ดหูหนูทุกวัน พื้นฐานของโภชนาการที่ดีคือ ความหลากหลาย ตามคำแนะนำด้านโภชนาการสำหรับคนไทย เราควรทานอาหารให้ได้มากกว่า สิบสอง ชนิดต่อวัน และมากกว่า ยี่สิบห้า ชนิดต่อสัปดาห์ ฟังดูเหมือนยาก แต่จริงๆ แล้วง่ายมากครับ วันนี้อาหารหลักของคุณคือข้าวขาว พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องได้ วันนี้ผักของคุณคือผักกาดขาว พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นบรอกโคลีกับมะเขือเทศได้ ความหลากหลายเท่านั้นที่จะทำให้ได้รับสารอาหารที่สมดุล สอง ควบคุมอาหารและออกกำลังกาย วิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีนั้น อาหารเป็นเพียงครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งคือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอช่วยให้เราควบคุมน้ำหนัก ปรับปรุงระดับไขมัน และน้ำตาลในเลือด และฝึกฝนการทำงานของหัวใจและปอด แม้จะเป็นเพียงการเดินเล่นครึ่งชั่วโมงทุกวัน ก็ยังดีกว่าการนั่งเฉยๆ ไม่ขยับตัวเลย สาม ตรวจสุขภาพประจำปี และทำตามคำแนะนำของแพทย์สำหรับผู้สูงอายุ การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้ทราบระดับความดันโลหิตไขมัน และน้ำตาลของตัวเอง หากได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องแล้ว ต้องทานยาตามเวลาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด อย่าหยุดยาเอง ตามใจชอบหรือไปเชื่อสูตรยาแปลกๆ การรักษาตามหลักวิทยาศาสตร์ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพคือทางออกที่ดีที่สุด สี่ รักษาสภาพจิตใจให้ดี อารมณ์ก็ส่งผลกระทบต่อหลอดเลือดอย่างมาก ความวิตกกังวล และความเครียดในระยะยาวจะทำให้หลอดเลือดหดตัว และความดันโลหิตสูงขึ้น ดังนั้น หัวเราะวันละนิด จิตแจ่มใส การมองโลกในแง่ดี และร่าเริงอยู่เสมอ ก็มีความสำคัญต่อสุขภาพของหลอดเลือดหัวใจเช่นกัน เอาล่ะครับ การแบ่งปันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ โปรดจำไว้ว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณเอง ยาที่ดีที่สุดคืออาหาร และโรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัว เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่มื้ออาหารมื้อถัดไป เรามาเริ่มต้นสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสุขภาพหลอดเลือดของเรากันเถอะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ